สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Foxky JP นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามคอมเมนต์จากทางบ้าน ที่ถามเข้ามาว่าคำว่าอะไรในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันอ่านว่านั่นกับなにแล้วเมื่อไหร่เราจะอ่านว่านั่น แล้วเมื่อไหร่จะใช้なにนะคะ น้องๆบางคนงงนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาตอบคำถามตรงนี้ให้เนาะอ่ะทุกคนดูเลยนะคะ อย่างคันจิตัวนี้นะคะ มันจะมีความหมายว่าอะไรนะคะ นี่คือความหมายของมันนะคะ เขาก็จะอ่านอยู่สองแบบ จะอ่านว่านั่นกับなにซึ่งสองคำนี้มันแปลว่าอะไรด้วยกันทั้งคู่นะคะ ทีนี้ที่น้องๆถามเข้ามานะคะว่าแล้วเมื่อไหร่จะอ่านว่านั่น แล้วเมื่อไหร่จะอ่านว่าなにล่ะอ่าทีเนี้ยเขาจะมีหลักการของเขาอยู่ เดี๋ยวไปเริ่มจากคำว่านั่นก่อนนะคะ เขาบอกว่าคำว่านั่นเนี่ยมันจะมีหลักการอยู่ว่าข้อแรกนะคะ พยัญชนะตัวแรกของคำที่ตามหลังมา ก็คือพยัญชนะตัวแรกของคำที่ตามมาข้างหลังนะคะ เป็นวรรค เป็นวรรคถะวรรคดะวรรคนะ คืออะไรเอ่ย ก็คือวรรคสามวรรคนี้นะคะ เห็นไหมคะ วรรคนี้ก็จะมีทะจิซึเทโทดะจิซึเตโดนะนินุเนโนคือคำพวกเนี้ย ถ้ามันตามหลังคำว่าอะไร อืม มันจะออกเสียงว่านั่นนะคะ เช่น อ่ะ มาดู ถ้ายังไม่เห็นภาพนะคะ อย่างคำนี้นะคะ โซเลวะนั่นดิสกะ ทำไมถึงออกเสียงว่านั่นล่ะ อ่ะ นั่นตัวนี้นะคะ มันก็มาจากคันจิตัวนี้นะคะ อืม โอเค อืมทำไมถึงออกเสียงว่านั่น ก็เพราะว่าตัวที่ตามหลังมาข้างหลัง ตัวแรกที่ตามหลังคันจิตัวนี้นะคะ ที่แปลว่าอะไร อยู่ในวรรคไหนคะ อ่า มันอยู่ในวรรคดะ มันคือคำว่า เดะ มันคือตัวนี้ สีใหม่ มันคือตัวนี้นะคะ เขาก็เลยออกเสียงว่านั่น ก็เลยจะเป็นนั่นเดสกาอืมそれは何ですかอ่ะ ทีนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเสียงอ่านแล้วกันนะคะ คือนั่นนะคะ อ่ะ อีกตัวหนึ่ง นั่นโนฮงเดสกาที่อ่านว่านั่น ก็เป็นเพราะว่ามันตามคำที่ตามหลังมันมาเป็นโน ซึ่งอยู่ในวรรคนะ ก็คือตัวนี้ ก็จะเป็น なんのですか อืม なんの本ですか แปลว่าหนังสือเกี่ยวกับอะไรนะคะ อ่ะ ต่อไป 食べる前に何と言いますか食べる前に何と言いますか ก็คือก่อน ก่อนที่จะกินอาหารเนี่ย เขาจะพูดว่าอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อ่านว่านั่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคำที่ตามหลังมา คือตัวนี้ อยู่ใน อยู่ในวรรคไหนคะ วรรคถะก็คือตัวนี้นะคะ อืม ต่อไป なんで学校へ行きますか อืม ไปโรงเรียนโดยอะไร ไปโรงเรียนยังไงนั่นเองนะคะ คำที่ตามหลังมาก็คือตัวเดะนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาก็จะมีหลักการของเขาอยู่ ทีเนี้ยถ้าเราจะต้องแบบมานั่งจำหลักการขนาดนี้ก็ ก็ดูจะเหมือนมันรกสมองไปนิดนึงนะคะ ให้เราจำแบบเคยชินไปเลยแล้วกันนะคะ อย่างเช่น อ่ะ ถ้ามีเดสกะอยู่ข้างหลังนะคะ เหมือนพูดให้มันเกิดความเคยชินน่ะ นั่นเดสกะ เราก็พูดกันบ่อยๆ นั่นเดสกะ อืม ก็รู้แล้วว่ามันพูดว่านั่นนะคะ หนังสือเกี่ยวกับอะไร นั่นโนฮงเดสกะ โดยไม่ต้องไปนั่งระลึกว่า อ๋อ คำที่ตามหลังมาคือโนะ ซึ่งอยู่วรรคนะ ถ้าเรามีหลักการเต็มหัวจนเยอะเกินไป เราจะทำให้เราพูดออกมาลำบากมากขึ้น พูดได้ยากมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคิดเยอะ พอคิดเยอะก็พูดออกมาไม่ได้สักทีนะคะ เนี่ยเราก็จำไว้เลยว่า อ๋อ ถ้าจะถามว่าอะไรเกี่ยวกับอะไร อะไรเกี่ยวกับอะไร เช่น คุรุมะ นั่นโนะคุรุมะเดสกะ อืม เหมือนเป็นรถของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ต่อไป กรณีที่สอง กรณีแรกจบไปนะคะ ก็คือคำ ก็คือพยัญชนะตัวแรก พยัญชนะตัวแรกที่ตามหลังคันจิตัวนี้ที่แปลว่านั่นนะคะ อ่า ที่แปลว่าอะไรนะคะ อืม ให้ออกเสียงว่านั่นนะคะ สามวรรคนี้นะคะ ต่อไปกรณีที่สอง กรณีที่สองคือวางไว้หน้าลักษณะนามบอกจำนวน อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ เช่น ยูกิจังวะนันไซเดสกะ ไซแปลว่าอายุ ถ้าจะถามว่าอายุเท่าไหร่ ก็เห็นไหมคะ เขาก็จะใส่คันจิตัวนี้ที่แปลว่าอะไร เพราะฉะนั้นพอวางไว้หลัง วางไว้ อ่า วางไว้หน้าคำที่บอกลักษณะนาม หรือบอกจำนวนนะคะ ลักษณะนามที่บอกจำนวนนะคะ เขาก็จะอ่านว่านั่น นั่นไซเดสกะ อายุเท่าไหร่นะคะ ต่อไป มิราซังโนะทันโจบิวะ นันนิจิเดสกะ เห็นไหมคะ วันอะไร นันนิจิ นิจิแปลว่าวัน ถ้าจะถามว่าวันอะไร เขาก็ออกเสียงว่า นันนิจิเดสกะ นะคะ ต่อไป ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น โออิชิเรสโตรังวะนันไกเดสกะ ร้านอาหารที่ชื่อโออิชิเนี่ย อยู่ชั้นไหน นันไกแปลว่าชั้นอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ หลักเกณฑ์สองอย่างนะคะ หลักการของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันแค่นั้นเองนะคะ สุดท้ายแล้วมันก็ พูดบ่อยๆ พูดให้มันชินปากแล้วเราก็จะใช้ไม่ผิด แล้วเมื่อไหร่จะใช้นั่นนี่ล่ะ อ่ะ มาดูกันค่ะ จะใช้นั่นนี่ก็ต่อเมื่อนอกเหนือจากสองกรณีแรกนะคะ นอกเหนือจากหลักเกณฑ์แรกคือหลักเกณฑ์นี้ หลักเกณฑ์ที่สองคืออันนี้ อ่ะ สองหลักเกณฑ์นี้นอกเหนือจากนี้ใช้นั่นนี่หมดเลยนะคะ อย่างเช่น なにを買いますか จะซื้ออะไร ออกเสียงว่านั่นนี่เห็นไหมคะ อาชิตะ なにをしてます อ่ะ อาชิตะ なにをしますか พรุ่งนี้จะทำอะไร นะคะ เห็นไหมคะว่าใช้ง่ายแค่นี้เอง ต่อไปก็ไม่ต้องงงแล้วเนาะว่าเมื่อไหร่จะออกเสียงว่านั่น เมื่อไหร่จะออกเสียงว่านั่น สุดท้ายแล้วก็พูดให้เกิดความเคยชิน แล้วเราก็จะใช้ภาษาได้อย่าง เป็นธรรมชาตินะคะ โดยไม่ต้องแบบคิดอะไรในหัวเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวมันจะพูดยากเกินไปเนาะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ foxkyjp นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ